สวัสดีค่ะ สวัสดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่การสัมมนานะคะ เรื่องเกี่ยวกับ Dropship Platform แนะนำตัวค่ะ ดิฉันนกออนอนงค์ศิริวานิชนะคะ จะเป็นผู้ร่วมธุรกิจที่มาแบ่งปันในเรื่องของ Dropship Platform ในวันนี้ค่ะนะคะ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้นะคะเนื้อหาเราจะแบบ สามารถพาท่านลงลึกนะคะ ไปสู่ความเข้าใจนะคะในเรื่องของแพลตฟอร์ม Dropship นะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งคนที่ซึ่งอาจจะยังไม่รู้ว่า Dropship นั้นคืออะไร เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราได้ยินบ่อยเหลือเกิน โอ้ย Dropship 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 คนนั้นก็ Dropship Dropship ไปหมดเลย เราจะมาทำความเข้าใจอะไรบ้างนะคะ ในวันนี้นี่คือภาพนะคะ รวมของสิ่งที่เราจะเข้าใจและใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้น stay tuned นิ่ง ๆ ดูที่หน้าจอโฟกัสกันเอาไว้ค่ะ ส่วนแรกเราจะมาคุยกันว่า Dropship คืออะไร มีโอกาสอย่างไร แล้วมันจะพูดคนเยอะแยะนี่มันคืออะไรนะคะ มันเป็น zero stock business จริงหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ต้องลงทุนเยอะ ยังไงใช่หรือเปล่าแบบไหนนะคะ Distribution channel คือการกระจายสินค้าผ่านการ dropship มีลักษณะหรือวิธีการยังไง แล้วก็ Brand and Innovation สำคัญยังไงในการเลือก dropship สุดท้ายนะคะ แพลตฟอร์มนะคะ ในการที่จะ ดูแลคนทำ dropship จะต้องเป็นหน้าตาแบบไหน เพราะหลายคนเลือกอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวลองมาฟังกันแล้วสุดท้ายของสุดท้าย <laughs> มีอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของการทำ dropship platform ถ้าจะให้ดีแล้วมีพี่เลี้ยงนะคะ มีคนคอยที่จะ feed ข้อมูล แล้วก็ดูแลท่าน ทีละก้าวทีละก้าวจะทำให้ท่านสามารถล็อกความสำเร็จได้เลยนะคะ dropship คืออะไรเรามาเริ่มกันอย่างไม่เสียเวลาเลย มันคือสำหรับคนที่มองหาธุรกิจออนไลน์ dropship คือทางเลือกที่ต้นทุนน้อย และเริ่มต้นได้ง่ายที่สุดในการเข้ามาสู่การขาย และการทำธุรกิจออนไลน์ โดยที่วิธีการทำ dropship คือแบบนี้ค่ะ ท่านเนี่ยมองหานะคะสินค้าที่เขามีระบบ dropship นะคะ ติดต่อเพื่อที่จะทำ dropship กับแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ แล้วก็เอาสินค้ามาค่ะ ท่านก็จะรับกำไรในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบวกเข้าไปนะคะ การรับกำไรกลับคืน แต่ไม่ต้องสต็อกสินค้าไว้ก่อนค่ะ หากเราขายสินค้าได้ เราค่อยบอกไปยังระบบกลางนะคะ ระบบแพลตฟอร์มกลาง และเจ้าของแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ ก็จะส่งสินค้าผลิตภัณฑ์ไปให้กับลูกค้าของท่านได้เลย ข้อดีของมันนะคะ แน่นอนในเวลานี้คนมองหาอะไรที่ลงทุนต่ำลงทุนน้อย เริ่มต้นได้เร็ว และที่สำคัญมีความยืดหยุ่นในการจัดการ แล้วก็มีความหลากหลายมากๆในตัวสินค้า ทีนี้โอ้โห dropship ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่ หลายคนได้ยินมาเยอะ หลายคนได้ยินมานานจริงๆ dropship ในประเทศไทยเนี่ยมีการพูดถึงกันมากกว่า 10 ปีแล้วนะคะ แต่ว่าเอ๊ะแล้วมันยังเป็นโอกาสอยู่หรือเปล่า แล้วตอนนี้มันเฟ้อไปหรือเปล่า มันเฟ้อไปหรือเปล่า เรามาดูกันค่ะนี่สถิติจริงๆของปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เริ่มมี pandemic หรือเขาเรียกวิกฤตการณ์โควิดขึ้นมาเนี่ย dropship แพลตฟอร์มยังคงทำกำไรได้อย่างมากในปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเอามา base ปีนี้ได้ เนื่องจากว่า e-commerce เนี่ยหรือแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ มันเฟื่องฟูมากๆ ไม่ใช่แค่ทำกำไรได้นะคะ แต่ว่าผลกำไรของ e-commerce ประเภท dropshipping เนี่ยมีมูลค่าตลาดสูงถึง 4,000 ล้านดอลลาร์ และเพิ่มขึ้นทุก 7% 7% ในทุกๆ 10 ปีที่ผ่านมา ไม่ใช่ธรรมดานะ อยู่มานานและยังเติบโตอยู่ มันจึงเป็นสาเหตุที่วันนี้เราเลยต้องมาคุยเรื่อง dropship กันค่ะ เรามาดู flow ค่ะ เมื่อเราตัดสินใจอยากจะทำ dropship แล้ว นี่คือ flow ของการทำ dropship ค่ะ flow ของการทำ dropship ก็คืออย่างแรกเลย ท่านมองหา ท่านคนที่ท่านจะไปร่วมด้วย dropship แพลตฟอร์มกับใครหรอที่ท่านต้องการจะไปร่วมมือกับเขา เสร็จแล้วท่านก็ตั้งร้านค้าของท่านขึ้นมานะคะ ท่านก็มีช่องทางให้กับผู้บริโภคหรือลูกค้าท่านติดต่อกับท่าน เมื่อลูกค้าดูพอใจท่าน พอใจสินค้าของท่านแล้วนะคะ เขาก็จะติดต่อท่านกลับมา เมื่อท่านติดต่อกลับมานะคะ ท่านก็นำออเดอร์นี้นะคะ หรือเขาเรียกว่า transaction หรือกระบวนการในการจัดซื้อเนี่ยส่งไปที่ dropship platform ดังกล่าว และ dropship platform บริษัทนั้นๆ เขาก็จะส่งของทำการบริการดำเนินการทั้งหมดไปยังลูกค้าท่านเอง แล้วท่านรับอะไรคะ ท่านก็จะรับกำไรนะคะ หรือผลกำไรกลับคืนจากการขายสินค้า อาจจะเป็นแบบตัดทันที หรือจ่ายให้เป็นก้อนภายหลังนะคะ นี่ก็คือ dropship ซึ่งมีทั้งแบบ local ก็คือทำในประเทศ หรือทำทั้งทั่วโลกก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่โชว์อยู่ในรูปเนี่ย เป็นตัวอย่างของแพลตฟอร์มที่คนไทยเรามักจะใช้หรือว่าคนทั่วโลกรู้จักกันดีนั่นเอง ทีนี้ประเด็นคือ เฮ้ย เรามาคุยกันก่อน รู้จัก dropship เจาะลงไปนิดนึง เป็น no stock business จริงหรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ dropship ทั้งหลายเนี่ยมักจะเป็น zero stock business แต่ก็มีแบบที่ไม่เป็น zero stock ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราดูดีๆนะคะ ดูในเงื่อนไขนะคะ เช่น บางครั้งมีการแบบว่า เฮ้ย มีเจ้าใหญ่นะมาสต็อกเยอะกว่า บางครั้งมันทำให้เกิดการตัดราคาขึ้น แล้วบางครั้งเนี่ยการตัดราคาแค่ 1 บาท ในหลายๆ สินค้าเนี่ย ถือว่าทำลายตลาดทั้งหมดเลยถูกไหมใครทำออนไลน์จะรู้ว่าโอ้สิ่งที่แบบเอาแบบ เขาเรียกว่าไม่รู้จะเอาอะไรมาก่ายหน้าผากเนี่ยนะคะ ที่สุดเลยก็คือว่าเอ๊ะเราจะดูแลในเรื่องของราคายังไงนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือธุรกิจที่ถ้าเกิดท่านมองหา dropship ขอให้ลองมองหา Zero Stock Business จริงๆ คือไม่ต้องสต็อกเลยเพื่อที่จะให้ทุกคนมีความเท่าเทียมกันในการทำธุรกิจนะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดโอเคเฮ้ยส่วนใหญ่เขาก็ zero stock ทั้งนั้นแหละค่ะ ถูกนะคะเอ้ยผมไปดูมามันก็ zero stock ทั้งนั้นใช่เลยค่ะ แล้วมันยังมีปัจจัยอะไรอีกที่ท่านควรจะพิจารณาในการทำ dropship เฮ้ยเราจะร่วมกับใครดีอีกล่ะ ให้ดูต่อไปนี้ค่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างนะคะ ที่คุณจะต้องพิจารณาก็คือในเรื่องของ Brand and Innovation นกขอใช้คำนี้ ซึ่งในวงการ Dropship เขาจะพูดกันก็คือ เรื่องของ winning product เขาเรียกว่า product ที่บัตรมันต้องลั่นนะคะ ของมันต้องมี ฉันต้องซื้อ มันเป็นโอ้โหต้องมีให้ได้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เฮ้ย ของเขาดีจริง ๆ ของมันดีจริง ๆ ก็จะไม่ใช่แค่แข่งขันได้นะคะ แต่สามารถที่จะสร้างธุรกิจของท่านให้ยั่งยืนไปได้ด้วยนะคะ เมื่อกี้พูดถึง Brand and Innovation แล้ว แล้วเวลาจะมองสินค้ามันจริง ๆ มันเป็นหน้าตายังไงอะแล้วมันต้องดูคำว่าอะไรอะถึงจะไปทำธุรกิจ dropship ที่มีสินค้าที่ดีจริง ๆ นะคะไหนขอแอบดูนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ โอ้โห191คนนะคะ มีคำถามอะไรก็พิมพ์มานะคะ แต่ไม่รู้จะได้อ่านหรือเปล่า เดี๋ยวไปตอบทีหลังให้นะคะ dropship ผลิตภัณฑ์อะไร จะขายได้หรือเปล่านะคะ ให้เราพิจารณาดังนี้ค่ะ winning product ด้วยอย่างแรกเลยก็คือแบรนด์และนวัตกรรมค่ะ ให้ดู 2 อย่างก็คือแบรนด์และนวัตกรรมสินค้าส่วนใหญ่ ในการทำ dropship แน่นอนคนก็จะคิดถึงว่า อ๋อ นี่ไงไปเอาสินค้าจากจีนมานะ แล้วก็มาบวกอย่างนี้นะ แล้วก็มาทำคอนเทนต์การตลาดงี้งั้น แล้วเราก็ตัดกำไรนะ ตอนแบบคิดในจินตนาการของเราเนี่ยมันง่ายมากเลยนะคะ แต่สำคัญอย่างหนึ่งคือถ้ามันเป็น commodity product หรือเฮ้ย ของอย่างนี้ใครๆเขาก็ขายกัน หน้าตาก็เหมือนเหมือนกัน เข้าไปปุ๊บ search ทีนึงมี 1,000 กว่าล้านที่ขายเหมือนเหมือนกัน แล้วก็สิ่งแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากเวลาท่านไปทำแบรนด์หรือทำการตลาดขายต่อเอง เพราะว่ามันจะต้องลงมือหนักมากๆเลย แต่ถ้าโดยตัวสินค้านะคะ มีทั้งแบรนด์และนวัตกรรมเนี่ยมันจะทำให้การทำตลาดของท่านเนี่ยทำง่ายขึ้นมากๆ dropship ของท่านเนี่ยมันจะ flow แล้วมันจะง่ายขึ้นมากๆ แบรนด์บอกอะไร แบรนด์บอกว่าวันนี้อยู่บ้านออนไลน์ ไม่รู้คนที่เราคุยด้วยเป็นใคร ไม่รู้ร้านนี้เชื่อถือได้ไหม จ่ายตังค์จะยังได้ของหรือว่าก็ไม่รู้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าท่านสามารถมีpartner dropship แพลตฟอร์มที่เขามีการทำแบรนด์ได้ ก็จะเยี่ยมมากๆ การทำแบรนด์คืออะไรคะ การทำแบรนด์เนี่ยนะคะครอบคลุมได้หลายอย่างแต่สำคัญคือ มันต้องเป็นสินค้าที่เมื่อมีแบรนด์แล้วเฮ้ยลูกค้าฟังแล้วรู้สึกเชื่อถือนะรู้สึกวางใจนะคะรู้สึกโอ้แบรนด์นี้นะคะมีตัวมีตนมีบุคลิกภาพ สามารถจับต้องได้นะคะเชื่อถือได้นี่คือลักษณะของแบรนด์ที่ดีเพราะฉะนั้นเวลาเลือกนะคะอยากให้ลองเลือกดูตรงนี้ด้วยว่าเขาทำตลาดเรื่องแบรนด์ให้ท่านอย่างไรบ้างยังไม่พออีกอย่างคือเรื่องของ innovation ที่อยากจะแนะนำให้ดูคือ winning product เนี่ยจำเป็นมากๆคือเวลาที่เราทำ dropship เนี่ยสินค้าบางตัวเนี่ย หน้าตาไม่เหมือนกันอย่างเดียวคือกล่องนึกออกไหมเวลาโฆษณาโอ้โหคุณสมบัตินี่เหมือนกันทุกรายการฉันจะซื้ออะไรดีเพราะฉะนั้นคนก็จะแบบงงนะคะแล้วก็ไปเลือกสุดท้ายไปเลือกของที่ถูกที่สุดซึ่งถามว่าผู้บริโภคเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันต่างกันยังไงเพราะอะไรคะสินค้ามันไม่มีจุดต่างจุดต่างตรงนั้นนะคะเราเรียกว่า innovation หรือนวัตกรรมนะคะนวัตกรรมคือการคิดค้นสินค้านะคะที่ไม่ใช่มีคุณสมบัติในการช่วยนั่นช่วยนี่ช่วยนู่นไอ้นั่นดีขึ้นอันนี้แลดูอย่างนั้นขึ้นแลดูอย่างนี้อันนี้รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกอย่างนี้ ไม่ใช่แค่นั้น แต่สามารถทำได้มากกว่านั้นก็คือมีการคิดค้นนะคะนวัตกรรมวิธีการสกัดนะคะการผลการใช้ที่รับการรับรองผลการใช้ที่มีการวิจัยจริงๆควรจะเป็นสินค้าที่มี innovation ถ้ายิ่งได้แบบนี้ด้วยแล้วก็ใช้คำว่าท่านกำลังเจอ partner ที่สุดยอดแล้วนะคะแต่ทีนี้เฮ้ยโอเคเข้าใจมีในใจไอ้แบบเนี้ยหาสินค้าได้เองทีนี้วันนี้ต้องบอกว่าเราคือ dropship platform จากบริษัท Unilever Life นะคะมันต่างกันยังไงนะคะ ดูนิดหนึ่งนะคะแม้กระทั่ง dropship platform ทั่วๆไปที่ท่านหานะคะก็ขอให้ท่านลองดูนี้ด้วยสินค้าบางตัวแน่นอนพูดคุยออนไลน์เพราะตอนนี้ออกจากบ้านไม่ได้เนาะเพื่อความปลอดภัยอยู่บ้านดีแล้วนะคะแต่เมื่อวันหนึ่งนะคะสถานการณ์มันก็จะมีดีขึ้นอยู่แล้วนะคะในที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นในอนาคตเมื่อท่านได้เริ่มบางอย่างไปแล้วของบางอย่างถ้าได้เขาเรียกว่ามี experience คือมีประสบการณ์นะคะได้มีการ service หรือการดูแลนะคะมีการให้คำปรึกษาหรือนะคะมีเขาเรียก experience shop ที่ท่านสามารถที่จะมาจับมาสูดมาดมมาชิมย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะคะใน dropship platform ที่ดีอีกและเหนือขึ้นไปอีกก็คือว่าสามารถที่จะ ไม่ใช่แค่ซื้อขายได้แต่ทำให้ท่านเกิดประสบการณ์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูในเรื่องของ distribution channel ที่ create real profit หมายความว่าครอบคลุมได้ทั้งเรื่องออนไลน์และออฟไลน์นะคะซึ่งสมัยนี้เนี่ยเขาจะใช้คำว่า ออนไลน์และ on ground โอ้โหไงคำใหม่ไหมออนไลน์คือออนไลน์เนาะ on ground ก็คือออฟไลน์นะอันนี้ศัพท์ใหม่เอาไปใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วยังไม่พออีกอันนึงที่คนทำออนไลน์หรือมองหา dropship platform จะเจอเยอะๆเลยก็คือว่าโอเคฉันพร้อมแล้วฉันมีของแล้วเย่ฉันมีแพลตฟอร์มแล้วเฮ้นะคะแต่ว่าเฮ้ย แล้วฉันจะทำ marketing ยังไงออนไลน์เกิดมาเนี่ยไม่เคยทำเลยกดไลค์เพื่อนอย่างเดียวปัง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  เวลาจะเริ่มทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นการตลาดออนไลน์จริงๆเนี่ย มันก็จะมีคอร์สให้ท่านเรียนเยอะแยะไปหมดเลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเรารู้ตรงนี้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วสำหรับท่านที่มองหา dropship หลายๆ dropship อะไรก็แล้วแต่ให้ท่านดูตรงนี้ด้วยนะคะ ว่ามีการทำ training นะคะในการดูแลท่านในการตอบข้อมูลสินค้าหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือส่วนใหญ่นะคะบริษัท dropship มักจะให้เฉพาะวิธีการจัดส่งของนะคะ แล้วก็ให้ในเรื่องของสินค้าก็คือมีสินค้าให้จัดของให้ส่งของให้เฉยแต่บางทีสินค้าเป็นสินค้าที่จะต้องมีการตอบคำถามมีการดูแลหลายๆ ครั้งนะคะไม่ได้เกิดการ train จากทางผู้ผลิตมาทำให้พอเราไปทำการตลาดจริงๆแล้วไม่สามารถสร้างยอดขายได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอแพลตฟอร์มใดที่ล็อกความสำเร็จท่านด้วย training และ mentor ก็คือระบบพี่เลี้ยง ให้ท่านเกิดประสบการณ์จริงในการทำธุรกิจและมีที่ปรึกษาในการทำงานแบบ9ต่อ9ท่านจะไม่ต้องเป็นอายุน้อยร้อยคอร์สอ้าวดูหน่อยขอดูนิดนึงนะคะในมือนกมีอยู่ใครเป็นอายุน้อยร้อยคอร์สมาแล้วบ้างนะคะกระแทกไลค์มารัวๆนิดนึงนะคะกระแทกไลค์มาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุน้อยร้อยคอร์สคืออะไรเฮ้ยอันนี้ก็ยังไม่รู้อันนี้ก็ต้องเรียนอู้คอร์สนี้เขาบอกว่าดีกว่าคอร์สนั้นโอ้โหลงไปเสร็จ เรียนถอดหมดรู้ทุกอย่างเสร็จเอางงอีกประกอบร่างไม่ถูกนะคะ ไม่ต้องห่วงนกก็เคยเจอมาแล้วโอ้ฉันจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีฉันรู้เยอะไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านเจอแพลตฟอร์มไหนที่เขาประกอบร่างเสร็จแล้วเขามีวิธีการทำอย่างชัดเจนเลยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะบอกทีหลังด้วยนะคะว่ามันหน้าตาน่าจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเก่งออนไลน์ทุกอย่างและที่สำคัญยังสร้างรายได้ได้จริงด้วยนะวันนี้ไม่ใช่แค่การทำธุรกิจออนไลน์คือฉันมีสินค้าฉันเก่งออนไลน์แต่สำคัญที่ว่าท่านสามารถเอามันไปทำให้เกิดรายได้จริงๆได้ด้วยหรือเปล่านะคะถึงตรงจุดนี้แล้วนะคะเมื่อรู้ทุกอย่างในการเลือกปัจจัยในการเลือก dropship แพลตฟอร์มที่เหมาะกับท่านวันนี้ต้องขอว่าเราเอง Unilever Life เรามี dropship แพลตฟอร์มนะคะขอให้ท่านลองใช้เวลาตรงนี้นะคะพิจารณาว่าเราคือทางเลือกที่ดีของคุณหรือเปล่านะคะและนี่คือ dropship แพลตฟอร์มจาก Unilever Life ค่ะเพราะว่าพอฟังเสร็จดีมาก เลือกอะไรอะเลือกอะไรดีเลือกใครดีนะคะวันนี้ลองพิจารณาเป็นคนหนึ่งคน แพลตฟอร์ม dropship หนึ่งแพลตฟอร์มที่เป็นทางเลือกที่นกบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาเราลองมาฟังด้วยกันและให้ท่านได้ตัดสินใจเองเลยค่ะ Unilever Life Dropship นะคะดูแลสต็อกแพลตฟอร์มการขายขนส่งเก็บเงินท่านทำอะไรคะท่านทำการตลาดและรับรายได้นะคะ Unilever คือใครนะ Unilever แน่นอนเรารู้จักเนาะผลิตภัณฑ์ที่เรามักจะรู้จักคือ Breeze Lux Dove Sunsilk Sunlight Comfort Vaseline Harmony Lipton IT Knorr Act อาชีวมวลพรเลสนาซิต้ากชิเบตฟูดหายใจตอนไหนหายใจในแมสนี่แหละค่ะนะคะเป็นผู้นำทางด้านอุปโภคบริโภคของโลกนี้มากว่า140 ปีเรามียอดขายนะคะที่2ล้านล้านบาทต่อปีค่ะนี่คือ backup ของเราเราคือธุรกิจแพลตฟอร์ม ที่สนับสนุนให้คนนะคะมาทำ dropship นะคะมา disrupt ตัวเองในโลกยุคใหม่ back up โดยเจ้านี้เลย Unilever นะคะและสินค้านะคะในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยได้รับการวิเคราะห์วิจัยอย่างดีในเรื่องของนวัตกรรมยังไงล่ะเรามีห้องวิจัยระดับโลกเขาเรียกว่าห้องวิจัยระดับวิทยาศาสตร์เชิงลึกเนี่ยนะคะทั้งหมด 6 ที่อยู่ที่ 6 ประเทศทั่วโลกมีศูนย์วิจัยเฉพาะคิดสูตรอย่างเดียว 129 แห่งเรามีนักวิทยาศาสตร์ที่จบทางด้านผู้เชี่ยวชาญแต่ละสินค้าและการวิจัยทางวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะมากกว่า 6,000 คน มีงบวิจัยปีละ 60,000 ล้านบาทต่อปีนะคะและที่สำคัญมีมาตรฐานการความปลอดภัยระดับโลกที่เรียกว่า SEAC นะคะมาจากเอานิดนึงนะภาษาอังกฤษนะ Safety Environmental Assurance Center ตอนนี้กระแสของโลกโอ้โห save โลกนะ ไม่มีสารเคมีนะ ประหยัดขยะนะรักษาโลกเราดูแลด้วยระบบของ SEAC ทั้งหมด Unilever นะคะสินค้าทุกชนิดครอบคลุมในเรื่องของเมื่อกี้ที่กล่าวถึงทั้งหมดเลยนะคะยังไม่พอเมื่อกี้เราพูดถึงการมีแบรนด์ค่ะนี่คือคุณร็อบซีนะคะท่านคือ CEO Unilever ประเทศไทย เราเนี่ยเป็นบริษัทที่บอกได้เลยว่า ในวงการการตลาดไม่ว่าจะประเทศไทยหรือทั่วโลกยอมรับว่าเราคือผู้ที่ทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลาและเราคือเจ้าแรกในโลกที่ทำเรื่องของการทำ branding และในวันนี้เวลาที่โลกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วบริษัทยิ่งใหญ่ขนาดนี้บางคนบอกว่าใหญ่เนี่ยเปลี่ยนช้าหรือเปล่าไม่เลยค่ะเพราะ Unilever รับมือกับ disrupt และผู้บริโภคเปลี่ยนจนกระทั่งมียอดขายเติบโตขึ้นในช่วงของโควิดที่ผ่านมานะคะทีนี้สินค้าในแพลตฟอร์ม Dropship ที่ทำคืออะไรแน่นอนเราต้องดูเทรนด์ของตลาดมันต้องเป็นสินค้าที่ทำแล้วตอนนี้ต้องยอมรับว่าแบบนี้เลยทุกวันตื่นเช้ามาผู้คนใส่ใจสุขภาพทำยังไงให้เราแข็งแรงทำยังไงให้เรามีภูมิทำยังไงให้เรามีสู้โควิดได้ Health and Wellness คือตลาดที่เติบโตค่ะ ที่สำคัญเรามีนวัตกรรมระดับ World Class นะคะที่ลงทุนปีละ 60,000 ล้านบาทดังที่กล่าวไปแล้วนี่คือข้อมูลนะคะเอามาให้ดูนิดนึงนะเป็นกิมมิคว่า เขามีการทำวิจัยเลยว่าแล้ว ผู้บริโภคเนี่ยจะเลือกนะคะการทานอาหารสุขภาพหรือการดูแลสุขภาพอย่างไรล่ะอะไรที่เป็นลำดับหนึ่งลำดับสองในจิตใจเขานะคะก็มีต่างๆเหล่านี้นะไม่ว่าจะเป็นว่าความเข้มข้นของ เขาเรียกว่าสารอาหารที่ใส่เข้าไปรสชาติต้องอร่อยด้วยนะต้องทานง่ายใช้ง่ายต้องกินง่ายนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบประเภทเจือจางมากๆเนี่ยคนก็อาจจะไม่สนใจทีนี้ ยกตัวอย่างให้ดูนะคะหนึ่งตัวที่ต้องบอกว่าเป็น best selling ขนาดที่ว่าท่านคะ ไม่ใช่ว่าจะกินแล้วจะได้กินนะสต็อกนี่ต้องแย่งกันนะคะ นี่คือ Magi Plus นะคะและมาในแบบของ sachet ทันสมัยวัยรุ่นมากๆมันคือเครื่องดื่ม superfood สกัดเข้มข้น 12 ชนิดค่ะมีค่าต้านอนุมูลอิสระสูงสุดถึง 2.9225 ORAC Score ช่วยอะไรเลือดสะอาดตับแข็งแรงเสริมภูมิดีปลอดภัยสูงสุดในมาตรฐานระดับโลกด้วยการรับรองด้วยวิจัยทางคลินิก รสชาติบอกได้เลย อร่อยมากนะคะ เด็กๆก็ทานได้ด้วยโอ้โหไปทำเป็นไอติมสุดยอดจริงๆรับรางวัลเหรียญทองเกียรติยศจาก Monde Selection รางวัลระดับโลกที่ไวน์แพงๆทั่วโลกจะต้องไปพิชิตมาให้ได้เบา พกพาง่ายและสะดวกมากๆนี่คือตัวอย่างของสินค้าในแพลตฟอร์มของเรานะคะ และเมื่อท่านคิดว่าโอเคแหมแต่ว่าทำเองก็ได้มั้ง ขอดูในเรื่องของแพลตฟอร์มอีกครั้งหนึ่งเมื่อท่านจะก้าวสู่โลกออนไลน์นี่คือสิ่งที่ท่านต้องรู้จักทั้งหมด <laughs> โอ้โหขอเอาอะไรมาก่ายหน้าผากอีกรอบหนึ่งนะคะ e-commerce model นี่คือทั้งหมดที่ท่านต้องเรียนรู้นะคะใครไม่เห็นเดี๋ยวมาดูย้อนหลังแล้วกลางใหญ่ๆในทีวีเลยนะ ทางแล้วยังมองไม่เห็นเลยนะมันเยอะจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การสั่งแบรนด์การทำการตลาดตอนขายส่งให้ลูกค้าละเอียดมากนะคะแล้วถ้าท่านต้องทำทั้งหมดนี้เอาอะไรมาก่ายหน้าผากอีกรอบหนึ่งนะคะมาดูกันค่ะถ้าเกิดว่าเรามาร่วมมือกับ partner กับ Dropship Platform จาก Unilever Life ส่วนนี้ Unilever Life ทำให้ค่ะ ส่วนนี้ Unilever Life ทำให้ค่ะ ส่วนนี้ Unilever Life ทำให้ค่ะและส่วนนี้ Unilever Life ทำให้อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นเราทำอะไรคะเราทำการตลาดนะคะแล้วก็ทำการ กระจายสินค้าเท่านั้นเองนี่ค่ะประหยัดเวลาไปเยอะสร้าง กำไรและสร้างธุรกิจได้เหมือนกันนะคะ เมื่อมันเป็น flow จริงๆจะเป็นแบบนี้ค่ะ เรานะคะ Unilever Life Dropship Platform เตรียมสื่อคอนเทนต์แน่นอนคอนเทนต์ใช้เวลาสร้างเยอะมากเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดู2สินค้าระดับ World Class พร้อมแบรนด์และนวัตกรรมและสุดท้ายแพลตฟอร์ม Operation ต่างๆที่จะต้องใช้เวลาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการเก็บตังค์การจัดส่งต่างๆมีพร้อมไว้ให้หมดแล้วเมื่อเราทำ Dropship กับ Unilever Life ด้านซ้ายเตรียมให้หมดแล้วค่ะคุณทำอะไรคะทำการตลาดค่ะทำการโฆษณาขายนะคะผ่านร้านค้าของคุณในแพลตฟอร์มใดๆก็ได้เมื่อลูกค้าเห็นแล้วนะคะลูกค้าโอเคชอบใจอยากซื้อกับคุณละ ท่านก็แค่นะคะส่ง transaction หรือ order นั้นเนี่ยเข้าไปที่ บริษัท Unilever Life Unilever Life จะทำการทั้งเก็บเงินค่ะนี่คือพรีเมียมมากๆนะเก็บเงินก็ไม่ต้องกังวลมีทุกแบบเดบิตเครดิต COD เงินสดได้หมดนะคะและส่งสินค้าฟลุปและช่วงนี้ส่งฟรีค่ะโอ้โหช่วยเหลือผู้บริโภคสุดๆส่งให้ลูกค้าปึ๊บแล้วบริษัทนะคะก็จะคำนวณกำไรว่าตึ๊ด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 ยอดเท่านี้ท่านจะได้กำไรจากการทำตรงนี้เท่าไหร่ส่งกลับคืนให้กับแบงก์ของท่านทันทีโอ้โห สุดยอดมาก ๆ จริง ๆ นะคะ รองรับการทำงานด้วย Smart Life Application สามารถทำ Enrollment Coaching Training Event Library QR Zone Social Hub ขออนุญาตไม่ได้พูดถึงในวันนี้นะคะ Smart Life Desktop มี Sale Page ส่วนตัวให้นะคะ วิธีการทำงานง่ายมาก เข้าไปใน Sale Page นะคะ Copy Link ส่งไปลูกค้าเห็นอ่านกดปุ๊บซื้อทุกอย่างยิงเข้าระบบให้ท่านไม่ต้องไปทำอะไรหลังบ้านอีกแล้ว และแน่นอนนะคะ เรื่องของการทำออนไลน์คอนเทนต์คือเรื่องสำคัญ สวยไหมคะหน้านี้ ดิฉันไม่ได้ออกแบบเลยนะคะสักอย่างเดียว ทั้งหมดนี้นะคะเป็นคอนเทนต์ที่เรามีไว้ให้ และออกคอนเทนต์ใหม่ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ประกอบไปด้วยเรื่องแรงบันดาลใจเทรนด์สินค้า และอินโฟกราฟิกทั้งหมดเตรียมให้หมดเลย แน่นอนทำธุรกิจได้ตังค์ยังไงจ๊ะนะคะ นี่ค่ะเบื้องต้นนะคะ รับผลกำไรจาก Life Max Plan ไม่ต้องลงทุน ไม่มีค่าใช้จ่ายหนักนะคะ และเริ่มรับนะคะ รายได้ Shop and Share 5%แบบไม่มีจำกัดยอด น้อยมากให้หมด ไม่ถามไม่เถียงไม่ถามนะคะ ส่งให้เลย 5%และยังมีเพิ่มไปอีกคือสามารถรับรายได้แบบทวีคูณ ด้วยการสร้างทีมถ้าสนใจนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเราจะต้องเริ่มต้นอะไรคนเดียว มันคงจะเป็นการที่เหงาหงอยมากๆนะคะ ไม่รู้จะเริ่มซ้ายเริ่มขวา Unilever Life Platform นะคะ มี Learning Studio และ Coaching System จากพี่เลี้ยงที่มีประสบการณ์จริงให้กับท่าน เรียนเรื่องอะไรบ้าง 4 อย่าง ทักษะออนไลน์ วิธีการสร้างธุรกิจ สินค้าและการขายและการพัฒนาตนเองนะคะ ทั้ง Live Streaming และแบบที่เฮ้ยอยากถามใครสักคน Interactive Learning Zoom นะคะ คนทั้งหมดนี้นะคะจะช่วยในการที่ดูแลท่านแบบ 9 ต่อ 9 นะคะ ให้กำลังใจให้ความรู้ แล้วก็ให้แนวทางและที่สำคัญเขาคือ mentor ที่สำเร็จจริง ถ่ายทอดจากประสบการณ์จริง และโค้ชใกล้ชิดแบบ VIP เพราะฉะนั้นทั้งหมดนั้นคือคำตอบของ Entrepreneurial Life Platform จาก Unilever นะคะ Unilever Life วันนี้ให้คุณมีแพลตฟอร์มธุรกิจ Dropship เป็นของตัวเอง รองรับการขายออนไลน์ คอนเทนต์ทางการตลาดแบบครบ และจบในที่เดียวนะคะ ขจัดข้อสงสัย ข้อจำกัดทุกอย่างที่ท่านกังวลในการเริ่มต้น Dropship นะคะ และแน่นอนวันนี้ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าอาจจะยังได้ข้อมูลบางส่วนที่เฮ้ยชอบแล้วแต่ขอลึกลงไปอีกนะคะ ฉันจะเริ่มต้นยังไง ฉันสนใจอยากจะรู้อะไรเพิ่ม อยากจะเริ่มก้าวที่1นะคะ How to start ค่ะ ท่านสามารถทำ Shop Show Share นะคะ จบไลฟ์นี้ติดต่อไปยังผู้ที่ให้ลิงก์นี้กับท่าน หรือคนที่ท่านดูไลฟ์นี้ผ่าน Facebook ของเขานะคะ เพื่อถามหานะคะโมเดลในการสร้างรายได้นะคะ step แรกนะคะ รวมถึงวิธีการเริ่มต้น 30 วันแรก ในการทำให้มีรายได้ทันทีกับ Dropship Platform ของเรานะคะ เพิ่มเริ่มต้นด้วย Welcome Pack นะคะ เริ่มรีวิวสินค้า และแบ่งปันแพลตฟอร์มนี้ด้วยสำหรับคนที่ต้องการจะทวีคูณรายได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ รับโอกาสดีๆ แบบนี้ไปแล้วเชื่อว่าถ้าเรานะคะมองเห็นแล้วว่า Dropship เป็นแพลตฟอร์มทางเลือกที่ดี และที่นี่เป็นคำตอบที่คุณฟังแล้วชอบ และเป็นคำตอบของคุณแล้วก็นะคะ ติดต่อทันทีกับคนที่มอบลิงก์นี้ให้กับท่าน แล้วพูดคุยข้อมูลเพิ่มเติม เราหวังว่าเราจะเจอกันและอยากให้ทุกคนรับรายได้แล้วก็สำเร็จมากๆนะคะ มีรายได้อู้ฟู่ฟ้านะคะ กับ Dropship Platform Unilever Life สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ